จากกรณีดราม่าแฮชแท็กโอมภวัตออกมาพูดเถอะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งหลายวันติดต่อกัน หลังมีการพูดคุยแตกประเด็นจากซีรีส์เกาหลีดัง The Glory ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการบูลลี่ การรังแก และการใช้ความรุนแรงในโรงเรียน จนก่อให้เกิดการแก้แค้นและมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งได้โพสต์ว่า เมื่อไหร่เพื่อนเก่าหนูจะโดนแหกเรื่องบูลลี่บ้าง รอมานานมาก ชายตึกเจมที่ชอบแกล้งเพื่อนตั้งแต่ประถมยันม.ปลายก็ยังคิดไม่ได้ แถมชอบเลือกเหยื่อเป็นคนที่มีอาการออทิสติกอีก เพราะเขาสู้ไม่ได้ ไม่สนหรอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปยัง แต่นี่รู้จักมันมาตั้งแต่เด็ก สันดานแย่ยังไงก็แย่อย่างนั้น จบ งานนี้หวยจึงตกมาที่หนุ่มโอม ล่าสุดวันที่ แปด มกราคม นักแสดงหนุ่มโอมภวัตได้ออกมาเคลื่อนไหว ได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า สำหรับเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ออกมาอธิบายช้า เพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วย ผมขออนุญาตชี้แจงนะครับ ผมยอมรับครับว่าตอนเด็กๆผมซนและแสบมากพอสมควร ซึ่งหลายๆครั้งก็น่าจะเป็นการเล่นคึกคะนองแบบเด็กผู้ชาย โดยไม่ได้มีเจตนาจะก่อให้เกิดความรู้สึกไม่ดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ตอนมัธยมต้นที่ผมและเพื่อนๆแกล้งเพื่อนซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นผมและเพื่อนๆถูกอาจารย์ตักเตือนลงโทษด้วยไม้เรียวและเรียกผู้ปกครองเข้าพบ ผมและคุณพ่อคุณแม่ได้ขอโทษเพื่อนและคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสำหรับความผิดของผมในครั้งนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผม และทำให้พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมาตลอด ผมรู้สึกเสียใจถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตช่วงที่ผมเป็นเด็ก ยังทำให้เพื่อนคนนั้นต้องมีแผลในใจมาจนถึงวันนี้ ผมขอโทษจริงๆจากใจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้สึกผิดตลอดชีวิต และไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย ผมขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากความคึกคะนองในวัยเด็กของผมด้วยครับ